สุนอตุเมพันเตสังโฆอัจจุปสัทโผนาราโสญาดิสังคสสปตะกลังสังโฆปุสสทังกเรยาปติโมกขังริสัย กิงสังกัสะปุบากจังปาริสุทธิงองยสัมันโตอารโรเจธาปาติโมขัองริสิสามีดังสเบวสันตาสาธุกังสุนมามนาสิกโรมายาสัสยาอาปิโสอาวิกเรยอาสันติยาอาปิตยาตุนีภวิตบังตุนีภาเวนาโคปนายสมันเตปาริสุทธาเตวริสามี ยถตาโคปนาปเจกาปุตสสาวยากรณังหูติเอวะเมวังเอวะรูปายาปริสัยยาวะตติยังอนุสาวิตังโหติโยปนาภิกุยาวะตติยังอนุสาวิยะมเนสระมโนสันติงอาปติงนาวิกรยะสัมปัจจานมุสาวดสสาโหติสัมปจานมุสาวาโดโคปนายสมันโตอันตรายโกธรรมโมวุตโตปะกวตา तस्मात् समानेनापि कुना आपन्नेन विसुठा पेखेन सन्ति आपति अविका ता अविकता